สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำ quest ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เป็นวันที่ ห้า แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็น quest รับของฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปที่ quest แรกเลย เราเริ่มทำ quest ถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปใครอีกนะ ไปเดี๋ยวนี้ โอเค เป็นกลางเมืองแล้ว ผมสงสัยทุกคน ไอเอฟเฟกต์ดนตรีนี่มันเป็น skill หรือว่าอะไรอ่ะ ผมเดินผ่านตรงนี้มันชอบมีอะตรง Exchange ในพอนเนล่าเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันชอบมีอะ เนี่ย เป็น skill ของเสกเหรอ เอ้ย ไม่ใช่เสกสิ เป็น skill ของบาดแดนเหรอ โอเค ส่งรูปก่อน โอเค อุ๊ย ได้ตัวด้วย ไป เราไปทำช่วย quest คุณนายโยสุเกะกัน คุณลุงมีอะไรช่วยครับ ตีตัวอะไรวะ ตีตัวอะไรนะ quest ห้าวันแล้วนะ quest มีกี่วันกันแน่เนี่ย อุ๊ย อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ไหน อ๋อ แอบตีได้ได้ได้ ทำไมเพลงตายหรือเปล่านะ ขอแวะกันแบบนะทุกคน ไปซะ โอเค ไปตีบอสกันต่อ เอ้าบอสตาย เอ้า เราวิ่งหาตัวใหม่ก็ได้ มีไหมหนอ เปล่ามีเปล่า นี่ ไปซะ ท่าโคตรเบียวมีท่าชาร์จพลังด้วย ไปกลับกัน ไปส่ง quest กัน เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูดีกว่า ว่าวันนี้เราจะทำ quest สอง quest เนี่ยใช้เวลากี่นาที skill บัตรแน่ๆอุ้ย ได้ชิ้นส่วนมาวันที่ห้าได้ชิ้นส่วนมาห้าชิ้น ได้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า quest ห้าวัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest ง่ายๆได้ของฟรีนะครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับสำหรับ คลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ติดตามช่องมาดูเกมมิ่งของเราไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ ยือ ยิ้มหวาน ยือ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับ